สวัสดีค่ะ ดูเอจากมาดู Home วาไรตี้วันนี้จะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับบ้านทรงปั้นหยากันค่ะ ลักษณะบ้านทรงปั้นหยา บ้านทรงปั้นหยาเป็นแบบบ้านที่หลังคาทั้งสี่ด้านลาดเอียงลงมาทุกทิศทางมาบรรจบกันที่จั่วหรือยอดกลางของหลังคาทำให้บ้านดูสมส่วนสวยงาม และให้ความรู้สึกมั่นคงหรูหราเหมาะกับทั้งบ้านชั้นเดียวและสองชั้น จุดเด่นของบ้านทรงปั้นหยา 1. แข็งแรงทนลมทนฝนดีมาก เพราะไม่มีหน้าจั่วที่รับลมโดยตรงลมจะไหลผ่านหลังคาได้ดีจึงเหมาะกับพื้นที่ที่มีลมแรงหรือฝนตกบ่อย 2. กันแดดกันฝนได้รอบทิศ เนื่องจากชายคาจะยื่นออกทั้ง 4 ด้านทำให้ช่วยป้องกันแดดและฝนได้รอบบ้าน 3. ระบายน้ำฝนได้ดี หลังคาลาดเอียงหลายด้าน ช่วยให้น้ำไหลลงได้รวดเร็วไม่ขังไม่รั่วซึมง่าย 4. ให้ความรู้สึกหรูดูแพง เป็นทรงยอดนิยมของบ้านเดี่ยวสไตล์หรูรีสอร์ทหรือบ้านพักตากอากาศ ข้อเสียเล็กน้อย ต้นทุนก่อสร้างสูงกว่าหลังคาทรงจั่วเพราะใช้วัสดุมากกว่าและโครงสร้างซับซ้อน พื้นที่ใต้หลังคาน้อยกว่า เพราะไม่มีช่องสูงแบบหน้าจั่วอาจระบายอากาศได้ยากกว่าหากไม่ติดช่องลม สวัสดีค่ะ ดูเอจากมาดู Home วาไรตี้วันนี้จะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับบ้านทรงปั้นหยากันค่ะ ลักษณะบ้านทรงปั้นหยา บ้านทรงปั้นหยาเป็นแบบบ้านที่หลังคาทั้งสี่ด้านลาดเอียงลงมาทุกทิศทางมาบรรจบกันที่จั่วหรือยอดกลางของหลังคาทำให้บ้านดูสมส่วนสวยงาม และให้ความรู้สึกมั่นคงหรูหราเหมาะกับทั้งบ้านชั้นเดียวและสองชั้น จุดเด่นของบ้านทรงปั้นหยา 1. แข็งแรงทนลมทนฝนดีมาก เพราะไม่มีหน้าจั่วที่รับลมโดยตรงลมจะไหลผ่านหลังคาได้ดีจึงเหมาะกับพื้นที่ที่มีลมแรงหรือฝนตกบ่อย 2. กันแดดกันฝนได้รอบทิศ เนื่องจากชายคาจะยื่นออกทั้ง 4 ด้านทำให้ช่วยป้องกันแดดและฝนได้รอบบ้าน 3. ระบายน้ำฝนได้ดี หลังคาลาดเอียงหลายด้าน ช่วยให้น้ำไหลลงได้รวดเร็วไม่ขังไม่รั่วซึมง่าย 4. ให้ความรู้สึกหรูดูแพง เป็นทรงยอดนิยมของบ้านเดี่ยวสไตล์หรูรีสอร์ทหรือบ้านพักตากอากาศ ข้อเสียเล็กน้อย ต้นทุนก่อสร้างสูงกว่าหลังคาทรงจั่วเพราะใช้วัสดุมากกว่าและโครงสร้างซับซ้อน พื้นที่ใต้หลังคาน้อยกว่า เพราะไม่มีช่องสูงแบบหน้าจั่วอาจระบายอากาศได้ยากกว่าหากไม่ติดช่องลม